คนที่จองผ่านโรงพยาบาลเอกชนน่ะมี สามจุดเก้า ล้านโดส แต่คนจองตอนนี้ เก้าล้านสองแสน เราจะจัดสรรยังไงให้เพียงพอกับคนที่จองอะคะ
ครับหลักการของสมาคมได้ประชุมทั้งกรรมการและสมาชิกนะครับผมเรียนกรอบใหญ่คือสมาชิกของเราเนี่ยมีสามร้อยสามสิบโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่จองวัคซีนเข้ามาเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลักการเราต้องการโดยในเชิงนโยบายของสมาคมคือกระจายให้โรงพยาบาลทุกจังหวัดได้รับวัคซีนนะครับเพื่อไปฉีดจะได้ประชาชนไม่ต้องวุ่นวายเดินทางเข้ามากรุงเทพหรือมาเมืองใหญ่ๆกระจายไปหมดเลยนะครับแม้กระทั่งอู่ทองสุพรรณบุรีจะมีวัคซีนฉีด เราก็เอาวัคซีนพวกนี้โดยมาตัดขีดลายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น โดสนะครับให้ทุกคนเข้ากระเป๋าไปมี หนึ่งหมื่น โดสก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเราพบว่าโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ได้วัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตามที่เขาจองเพราะคนกลุ่มโรงพยาบาลในต่างจังหวัดจะจองมาปริมาณไม่มากบางที่จอง
อ๋อ
ห้าพัน โดสบางที่จอง
ค่ะ
เจ็ดพัน โดสนะครับเราได้ใช้วัคซีนส่วนนี้ไปทั้งหมดนะครับสำหรับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น โดส สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงเนี่ยเราใช้ไป
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ แปด แปดร้อย เดี๋ยวนะ หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ
หนึ่งล้านอ่า ค่ะห้าหมื่นค่ะ
ก็ก็จะเหลือวัคซีนจาก สามล้านเก้า คือ สองล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเกินหนึ่งเกินหนึ่ง หนึ่งหมื่นโดสเราก็มาจัดเป็น common size ครับเพื่อให้แฟร์กับคนที่เขาจองเยอะหรือคนจองน้อยนะครับก็จะมีอย่างเครือข่ายแต่ละเครือข่ายถ้าจองเยอะอาจจะได้แค่
อ่า ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าจองน้อยมาก็จะได้ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะตรงวัตถุประสงค์อันนี้เป็นหน้าที่ของสมาคมซึ่งสมาชิก
ค่ะ
accept ในสูตรของเราสูตรของเราก็ยื่นไปให้ จี พี โอ เพื่อจะทำ term sheet ในการจ่ายสตางค์อีกวันสองวันนี้ครับ
ค่ะ อ๋อก็คือตอนนี้โรงพยาบาลที่เป็นสมาชิกนะคะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโรงพยาบาลก็มีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โรงพยาบาลในต่างจังหวัดมั่นใจว่าคนที่จองเนี่ยได้ครบใช่ไหมคะ
ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกโรงเลยครับ
อ๋อร้อย
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
อ๋อ
โรงเพื่อเป็นการกระจายวัคซีนครับ
อ๋อ โอเคกระจายวัคซีนไปที่โรงพยาบาลเอกชนในต่างจังหวัดนี้ได้ครบตอนนี้เหลือว่าในกทมเนี่ยที่จองกันเยอะสองล้านสี่แสนที่เหลือประมาณสองล้านสี่แสนเนี่ยก็จะมาจัดสรรใครที่จองเยอะก็อาจก็อาจจะได้ประมาณสามสิบหรือ
ใช่ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่จองอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับโดยอย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
วัคซีนเนี่ยเราความต้องการมันอยู่เก้า เก้าล้านสองแสนหกนะครับ
ค่ะใช่
พอเราจัดสรรลงไปล้านกว่าโดสแล้ว
ค่ะ
นะแต่เราเอาเทียบปริมาณที่ที่ที่เหลืออยู่
ค่ะ
ที่จองเข้ามาเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดล้านเจ็ดแสนโดสแต่วัคซีนมีแค่สองล้านสี่แสนโดส
อันนั้นน่ะสิ ค่ะ
เราก็มาบีบเป็น common size อะครับแล้วก็ทำให้เจ็ดล้านกว่าเนี่ยเท่ากับสองแสนสองล้านสี่ครับไปตามนั้นเลยครับทุกคน
อ๋อ
accept ในสูตรหมดครับ
ทุกคน accept ในสูตร เพราะว่าเราก็จัดสัดส่วนให้ลงตัว แต่ก็แสดงว่ามันจะต้องมีคนประมาณเกือบ หก ล้าน ใช่ไหมคะ ที่จองแล้วไม่ได้ในรอบ
ที่ไม่ได้วัคซีน
เออ ที่ไม่ได้วัคซีนในรอบแรกเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ ครับมันหมดไปแล้วครับ
อ๋อ